อันนี้ดูจากลักษณะลูกแล้วไม่แน่ใจว่าจะใช่กล้วยน้ำว้าไหมดูแล้วไม่น่าใช่ ใคร ใครมีความรู้ดูออกไหม แต่ต้นมันก็คือเหมือน ต้นก็เหมือนกันอยู่ ต้นก็ใช่อยู่นะ นี่คือกล้วยน้ำว้านะครับ พันเตี้ยด้วย ดูไว้ ต้นไม่สูง ลำต้นใหญ่เตี้ย ใบก็คล้ายกัน แยกไม่ออกใบใช่ แต่เครือบ่ใช่ ไม่แน่ใจใช่ไหมเครือ